อ๋อที่วันนั้นคุยกันนี่แบบเหนียง เดี๋ยวให้โชว์ดูนะคะ นี่ ครั้งแรกนี่เหนียงจะเยอะมาก
อืม
ค่ะ แล้วก็หน้านี่หย่อนคล้อย
อืม
หางตานี่ก็ตกค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้เก็บเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็ไม่ปวดไม่อะไรเลย
แล้ว
นี่เพิ่งไปไอคอนสยามมาไปทานข้าวไปเดิน ตรงร่องแก้มเนี่ยค่ะ แล้วก็ความหย่อนคล้อยเนี่ยค่ะ
อืมอันนี้คือหน้าสดเลยเนาะ
หน้าสดไม่มีเครื่องสำอางเลยค่ะ แล้วก็หางตานี่จะตกมากแต่ตอนนี้ยกกระชับ จะมาปรึกษาเรื่องการทำหน้านะคะ สนใจเรื่องเฟซล็อกนะคะ ตอนนี้อายุเยอะแล้วเนาะ อันดับแรกคือเหนียงค่ะ เหนียงมาก่อนเลย แล้วก็ร่องน้ำหมาก ตีนการอยย่น ก็อยากทำ facelock นะคะ ดึงหน้าให้มันตึง เนี่ยลูกสาว
โอ้โหลูกสาวพี่เห็นเนี่ย
ใช่
เฮ้ยลูกสาวสวยมากเลยครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
คุณพี่ช่วยเล่าต่อหน่อยว่าพี่
ค่ะคือ มีความสนใจว่าจะทำ facelock นี่มานาน แล้วก็เห็นมาหลายที่ หลายที่จริงๆ ทั้งที่ราคาถูกกว่านะคะ แล้วก็ราคาใกล้เคียงกัน แต่ว่าเราไม่มั่นใจอะ ศึกษามาประมาณ2 ปีได้แล้วมั้งคะ
ถูกกว่านี่กี่บาทพี่
30,000 39,000อะไรอย่างเงี้ย ในกรุงเทพด้วยนะคะ ราคา 39,000เนี่ย
ซื้อเฟซล็อกหรือซื้ออะไรโทรศัพท์เหรอ
เขาเขียนว่า facelock ค่ะ แต่ว่าไม่กล้าไปค่ะ
ทำไมอ่ะพี่
เราไม่มั่นใจ เรามั่นใจที่นี่มากที่สุดเลย เพราะว่าเคยเห็นตัวอย่างมันไม่โอเคอะ แล้วลูกสาวก็แนะนำว่าควรจะมาที่นี่ดีที่สุด ที่คลินิกธีรพรนี่ดีที่สุดก็แล้วตัวเองก็มีความมั่นใจด้วย เลยตัดสินใจมาที่นี่อะค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะขึ้นไปทำ facelock นะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อ๋อที่วันนั้นคุยกันนี่แบบเหนียง เดี๋ยวให้โชว์ดูนะคะ นี่ ครั้งแรกนี่เหนียงจะเยอะมาก
อืม
ค่ะ แล้วก็หน้านี่หย่อนคล้อย
อืม
หางตานี่ก็ตกค่ะ
ครับ
แต่ตอนนี้เก็บเรียบร้อยแล้ว แล้วตอนนี้ก็ไม่ปวดไม่อะไรเลย
แล้ว
นี่เพิ่งไปไอคอนสยามมาไปทานข้าวไปเดิน เล่น
ไปเที่ยวขนาดนั้นพี่ไม่กลัวแผลระเบิดเหรอหรือไง
อ๋อไม่ระเบิดนะคะ เพราะที่นี่เขาเย็บแผลได้แบบเนียนกริบมากเลยแบบ แล้วก็ตอนที่มาล้างแผลก็ทำความสะอาดแผลให้ดูแลอย่างดีค่ะ ใช้ชีวิตปกติค่ะ วันที่ล้างแผลก็เดินมาจากที่พักนะคะ เมื่อวานนี้ก็เดินมาลูกไม่ว่างจะมาส่ง ก็เดินไปแล้วก็เดินมา สบายมากเลย ตรงร่องแก้มเนี่ยค่ะ แล้วก็ความหย่อนคล้อยเนี่ยค่ะ
อืมอันนี้คือหน้าสดเลยเนาะ
หน้าสดไม่มีเครื่องสำอางเลยค่ะ แล้วก็หางตานี่จะตกมากแต่ตอนนี้ยกกระชับ
โอเค ลองนี่ไม่มีเลยเนาะ โอเคเน้นเหนียงอะเหนียง โอเค